วันนี้เรามาทำความรู้จักกับกองทุน Blueberry Funded กองทุนที่เป็นโบรกเกอร์นะครับขนาดใหญ่ก็คือเป็น Blueberry Market เนาะเพื่อนๆโบรกเกอร์ที่ลงมาเล่นนะครับอุตสาหกรรมกองทุน และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งโบรกเกอร์นะครับก็คือ Blueberry Market เนี่ยมาเปิดเป็น Blueberry Funded นะครับก็เมื่อปีที่ผ่านมาในช่วงกลางปีนะครับในช่วงเดือนสิงหานะครับผมก็จำได้เนาะเขาก็ได้เปิดตัวนะครับแล้วก็เหมือนยังไม่ได้รับความนิยมเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆแต่ในปัจจุบันเนาะตอนนี้เขาก็รองรับนะครับแล้วก็พร้อมนะครับบริการ Trader ชาวไทยแล้วนะครับในทางเว็บไซต์ก็สามารถแปลภาษานะครับเป็นภาษาไทยได้แล้วเนาะเพื่อนๆก็ถือว่าดีและเพื่อนๆก็สามารถติดตามข่าวสารนะครับไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook นะครับของทาง Blueberry Funded Thailand นะครับหรือว่าแม้แต่กลุ่มเนาะเพื่อนๆก็สามารถคุยหรือ inbox กับทาง support ของทาง Blueberry Funded ได้แล้วเนาะเพื่อนๆก่อนที่เราจะไปรู้จักเนี่ยมันมีอะไรน่าสนใจนะครับแล้วก็แตกต่างกับกองทุนอื่นๆหรือไม่เนาะวันนี้ผมจะมาพูดรายละเอียดกฎกติกาต่างๆนะครับสิ่งที่เราควรจะรู้ถ้าหากเราสนใจกับทางกองทุนนะครับเราต้องรู้อะไรบ้างวันนี้ผมจะมารีวิวคร่าวๆนะครับมาให้เพื่อนๆชมกันนะครับเดี๋ยวเริ่มจากเรามารู้โปรแกรมสอบกันก่อนเลยนะครับทางกองทุนเขามีโปรแกรมอะไรบ้างเนาะเพื่อนๆโปรแกรมนะครับทางกองทุนเขามีอยู่ 7 รูปแบบโปรแกรมนะครับแต่เป็นประเภทแบบอย่างชัดเจนเนี่ยก็จะมีอยู่ 3 รูปแบบนะครับเพื่อนๆก็คือรูปแบบแรกเนี่ยก็จะเป็น instant นะครับก็คือพอร์ตที่ไม่ต้องสอบเนาะเงินทุนทันทีนะครับเขาก็จะแบ่งแยกไปนะครับแล้วก็มี1 step นะครับเพื่อนๆแล้วก็มี2 step นะครับก็คือการสอบแบบ1 phase และแบบ2 phase และก็ instant นะครับก็คือบัญชีนะครับจะมีอยู่ 3 ประเภท แต่จะแบ่งออกเป็น 7 รูปแบบโปรแกรมนะครับโปรแกรมแรกก็จะเป็น Prime to Step นะครับก็คือการสอบแบบ2 phase แบบ Prime เนาะ1 step นะครับก็ตามรูปแบบชัดเจน2 step ก็เป็นรูปแบบปกตินะครับ Rapid เนี่ยก็จะเป็นการสอบแบบ1 phase แต่ว่าแบบอย่างรวดเร็วนะครับสามารถรับเงินทุนได้อย่างรวดเร็วนะครับ Synthetic นะครับก็เป็นการผสมผสานเนาะเพื่อนๆการผสมผสานแต่จะเป็นการสอบแบบ2 phase เช่นกันนะครับเนาะ Instant Elite นะครับก็เป็นพอร์ตที่ไม่ต้องสอบเนาะเพื่อนๆมันก็จะแตกต่างกับ Instant Light นะครับก็คือไม่ว่าจะเป็นMax Loss หรือ Daily Loss นะครับเนาะอันนี้ก็น่าจะพอเข้าใจนะครับถ้าหากใครสนใจเนาะก็สามารถเข้ามาดูนะครับเราสามารถเข้ามาดูกฎกติกาเบื้องต้นกันได้นะครับเนาะแต่ว่าวันนี้นะครับผมจะมาเจาะเอาแบบเอาชัดๆนะครับ2 step กันดีกว่านะครับเพราะว่า กฎการสอบแบบ 2 เฟสถือว่าเป็น standard นะครับในการสอบกองทุนเนาะเริ่มจากเรามาดู Account Size นะครับก็จะมี Account Size เริ่มต้นตั้งแต่ 5,000 ดอลลาร์นะครับ 10,000 ดอลลาร์ 25,000 50,000 จนไปถึง 200,000 ดอลลาร์นะครับเป็นพอร์ตที่ใหญ่ที่สุดของ2 step เนาะเพื่อนๆแล้วก็ราคานะครับก็ตามนี้เลยราคาสูงสุดก็จะอยู่ที่ 1,000 นะครับก็คือ พอร์ตสอบ 200,000 นะครับแล้วก็ส่วนพอร์ตแสนนะครับก็จะอยู่ที่ 500 นี่ยังไม่รวมราคา discount code นะครับมาดูราคาเริ่มต้นกันหน่อยเนาะราคาเริ่มต้น 5,000 ดอลลาร์นะครับ Account Size เล็กๆเนี่ยอยู่ที่ราคา 35 ดอลเองนะครับเพื่อนๆนี่ยังไม่รวม discount code นะครับแน่นอนว่าผมมี discount code นะครับมาฝากให้เพื่อนๆด้วยนะครับโค้ดส่วนลดนะครับก็เป็น Tron FT นะครับใส่โค้ด TRONFT เนี่ยก็จะสามารถลด 30% กันเลยทีเดียวนะครับเนาะเพื่อนๆเนาะ10,000นะครับพอร์ต 10,000 เนี่ยอยู่แค่ 60 ดอลลาร์นะครับแล้วก็เราสามารถลดได้อีก 30% ก็จะถูกลงอีกมากกว่านี้เนาะเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกฎกติกาละกันนะครับการสอบแบบ2 step นะครับก็คือชื่อนะครับ two step evaluation นะครับเราเนี่ยต้องสอบแบบ2เฟสนะครับก็คือสอบ2ครั้งครั้งแรกนะครับเราต้องทำกำไรให้ถึงเป้า 10% นะครับเมื่อผ่านเฟส1 10% แล้วนะครับเขาก็จะให้สอบเฟส2นะครับเราก็ทำเป้าของเฟส2นะครับแค่ 5% เท่านั้นเองนี่ก็เป็นกฎกติกาทั่วไปนะครับก็เหมือน FTMO เนาะเพื่อนๆ Max Loss นะครับก็คือสามารถดาวสูงสุดนะครับไม่เกิน 10% นะครับแล้วก็มีการจำกัดการขาดทุนรายวันอยู่ที่ 5% นะครับ Profit Share นะครับเพื่อนๆก็เราจะได้รับส่วนแบ่งเนี่ยอยู่ที่ 80% นะครับแล้วก็ Max Drawdown Time เนาะเขาก็จะบอกเลยนะครับอย่างชัดเจนเนาะว่าเป็น static นะครับหรือว่าเป็นการดาวแบบคงที่นะครับเพื่อนๆตามยอด balance เลยไม่เลื่อนตามเนาะน่าจะพอเข้าใจนะครับถ้าเขามีบอกแบบนี้แสดงว่ารูปแบบโปรแกรมอื่นนะครับก็จะมีทั้ง trailing นะครับมี trailing drawdown มีการแบบ ดาวแบบเลื่อนตามนะครับอันนี้เพื่อนๆสนใจโปรแกรมไหน ก็สามารถมาดูได้เห็นไหมอย่างเช่น Rabbit นะครับก็จะมีเป็น trailing drawdown นะครับเพื่อนๆแต่2 step ไม่มีเนาะแล้วก็ daily drawdown type นะครับก็จะเป็นแบบปกติเนาะเพื่อนๆเป็น 5% ของยอด balance ต่อวันต่อวันนะครับอันนี้ก็เป็นปกติเลย Time limit เนาะเพื่อนๆเราสามารถเทรดได้เรื่อยๆนะครับพอร์ตไม่มีวันหมดอายุเราสามารถสอบนะครับเทรดจนผ่านหรือจนกว่าจะตกนะครับเนาะเพื่อนๆมีอยู่2อย่างแต่ที่แน่ไม่จำกัดเวลานะครับ leverage นะครับก็อยู่ตามนี้เลยเนาะเพื่อนๆในการสอบนะครับแต่ละเฟสแน่นอน evaluation min trading day เนี่ยเขาให้อยู่ที่3วันนะครับก็คือเราต้องเทรดขั้นต่ำ3วันเนาะ จึงจะสามารถผ่านได้ในแต่ละเฟสนะครับ ส่วน Funded Min Trading Day เนี่ยก็คือในพอร์ตเงินทุนนะครับหรือพอร์ตจริงเนี่ยก่อนที่เราจะสามารถถอนเงินได้เนี่ยแน่นอนว่าขั้นต่ำในการเทรดก็คือเราต้องเทรดขั้นต่ำ3วันนะครับ แล้วก็ Payout นะครับรอบในการถอนก็ทุกๆ 14 วันนะครับ ในวันแรกที่เราได้รับเงินทุนนะครับ ก็นับไปอีก 14 วัน เราจึงจะสามารถ request payout ออกมาได้เนาะเพื่อนๆ Account Copy Trading นะครับ ก็สามารถได้นะครับ แล้วก็แน่นอนมันมีกฎกติกา มีกลยุทธ์ต้องห้ามนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายกฎนะครับสำหรับคนที่สนใจอยากจะสอบนะครับกับทางกองทุน Blueberry เพื่อนๆต้องรู้นะครับ อันนี้ผมพูดเลยว่าต้องรู้นะครับ ไม่รู้ไม่ได้เนาะเพื่อนๆ กฎกติกาต้องห้ามนะครับ ก็คือเป็นกฎที่ทางกองทุนทั่วๆไปเนี่ยเขาห้ามกันเลยนะครับ อย่างเช่น การถือออเดอร์นะครับต่ำกว่า 1 นาทีเนี่ยแน่นอนว่ามันไม่ได้ผิดเลยนะครับ แต่ว่าถ้าใน 10 ออเดอร์นะครับใน 10 ไม้ของเราเนี่ยถ้าเราถือออเดอร์ไม่ถึงนาทีนะครับไม่ถึง 1 นาทีเนี่ยเกิน 50%หรือประมาณว่า 6 ออเดอร์อะไรอย่างนี้นะครับใน 10 ออเดอร์ทั้งหมดนะครับก็จะถือว่าเราผิดกฎกลยุทธ์ต้องห้ามเนาะเพื่อนๆพูดง่ายๆเปิดขึ้นมาแล้วTP เลยเปิดขึ้นมาแล้วปิดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเทรดแบบสั้นๆนะครับแบบนั้นไม่ได้เนาะกลยุทธ์แบบนี้เป็นสิ่งที่ต้องห้ามนะครับทุกกองทุนอันนี้ผมย้ำเลยนะครับ2นะครับก็คือ martingale การเบิ้ลหลอตนะครับอย่างเช่นเข้าไป1หลอตแล้วนะครับในเมื่อเราติดลบหรือดอดาวเนาะแล้วเราเข้าถัวไปอีกนะครับเพิ่มเป็น2หลอตอะไรอย่างนี้นะครับเพื่อนๆเมื่อลงไปอีกเราเพิ่มไป4หลอตอะไรอย่างนี้เนาะเพื่อนๆถัวไม้เข้าไปเรื่อยๆนะครับเป็น martingale เพิ่ม lot size ไปเรื่อยๆเขาเรียกว่าการเทรดแบบ martingale นะครับแบบนี้ผิดกฎเนาะเพื่อนๆและ3นะครับคือกลยุทธ์ all in การสอบกองทุนนะครับไม่แนะนำให้ทำ เรื่องแบบนี้อยู่แล้วนะครับในการเปิดแบบ overtrade นะครับไม่ตั้ง SL แล้วก็เหมือนประมาณว่า all in ไปเลยนะครับอย่างเช่น max drawdown อยู่ที่ 5% ใช่ไหมแล้วเราก็ใช้ความเสี่ยง 5% ไปเลยหรือ 4.9% ไปเลยอะไรอย่างนี้นะครับการเทรดแบบ all in แบบนี้เขาก็ห้ามนะครับเนาะเพื่อนๆ 4 นะครับ grid trading แน่นอนเทรดไม่ได้นะครับแบบเปิดเทรดแบบ100จุด100จุดอะไรอย่างนี้นะครับหรือ 50 จุดอะไรอย่างนี้นะครับเปิดเทรดทีซ้ำทีๆนะครับเพื่อที่จะทำกำไรไม่ตั้ง SL แต่ว่าถ้าถูกทางเนี่ยก็จะ TP นี่เขาเรียกว่าเป็น grid trading นะครับอันนี้ก็เป็นกลยุทธ์ที่ต้องห้ามนะครับเพื่อนๆไม่สามารถทำได้เนาะก็จะมีอยู่ 4 กลยุทธ์นะครับที่ต้องห้ามก็น่าจะพอเข้าใจเนาะอันนี้ผมก็อธิบายคร่าวๆให้ฟังนะครับกฎของทางกองทุนเขาเนาะ อ่ะเดี๋ยวไปดู lot size นะครับเพื่อนๆเนี่ย two step lot size นะครับมาดูกันนะครับก็คือแน่นอนว่าเขามีกฎนะครับห้ามออกออเดอร์นะครับเพื่อนๆห้ามออกออเดอร์เกินตามขนาด account size ตามนี้เลย เพื่อนๆ สมมติว่าจะสอบพอร์ต 10,000 ดอลลาร์นะครับ ทองคำนะครับไม่สามารถออก lot size เกินได้ 0.2 หลอตเนาะพอร์ต 100,000 นะครับไม่สามารถเปิด lot size เกินได้ 2 หลอตนะครับในทองคำเนาะส่วนใครจะเทรดคู่เงินนะครับหรือว่า commodity นะครับต่างๆเนาะเพื่อนๆหรือคริปโตเนี่ยก็สามารถเข้ามาดูนะครับเข้ามาดูตามนี้ได้เลยนะครับหลักๆก็ให้รู้ไว้ตามนี้เนาะเพื่อนๆ ส่วนกฎอื่นๆนะครับการเทรดชนข่าวนะครับไม่สามารถเทรดชนข่าวได้เนาะเพื่อนๆทั้งในช่วงสอบแล้วก็ทั้งพอร์ตจริงนะครับแต่เราสามารถเปิดหรือปิดก่อนหลังได้นะครับก็เป็นกฎทั่วไปแหละ 2 minute นะครับ before and after เนาะเพื่อนๆก็คือ 2 นาทีนะครับก่อนหลังเราจึงจะสามารถเทรดได้เนาะแล้วก็ สามารถถือข้ามวันข้ามสัปดาห์ได้หรือไม่แน่นอนครับสามารถถือได้นะครับสามารถถือได้เนาะเพื่อนๆอันนี้ทางกองทุนเขาก็อนุญาตเนาะเพื่อนๆสำหรับกองทุน Blueberry Funded นะครับถ้ามีโอกาสผมก็อาจจะได้มาสอบให้เพื่อนๆชมนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกองทุนที่ผมเนี่ยก็ได้คัดเลือกมาแล้วนะครับกรองมาแล้วเนาะเพื่อนๆจึงมารีวิวให้เพื่อนๆชมเนาะชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆมาให้เพื่อนๆรับชมกันด้วยนะครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ